สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิวีไอพีเช้าบ่ายนะคะ นิเคอิเช้าตัวเด่นก็คือ8กับ1นะคะตัวรองก็คือ0กับ4เนาะ8 1 8 4 8 6 8 9ก็รูด8แล้วเนาะตัวเด่นนะเนาะ1 1 1 5 1 7 1 8 0 1 0 2 0 6 0 8 4 1 4 4 4 5 4 7 3ตัวก็1 0 4 8 1 4 8 1 0 1 4 7 4 0 7เนาะ ต่อไปเป็น VIP บ่ายตัวเด่นก็รูด2รูด5เนาะ ตัวรองก็6กับ8ก็6 2 6 3 6 8 6 9 8 1 8 2 8 4 8 6 8 9 3ตัวก็5 6 8 2 5 8 5 6 2 8 6 2แล้วก็5 2 9เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้งเช้าทั้งบ่ายเด้อ ถ้าไม่งั้นก็เอาหัวมาซื้อเอานะ ถ้าไม่ชอบแนวทางที่เราวางก็รูดนี่เลยรูดรวม825นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้งเช้าทั้งบ่ายนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้กับช่อง วุ้นเส้นพารวยด้วยนะคะโชคดีทุกคนขอให้เข้า3ตัวตรงๆเด้อเหมือนอาทิตย์ที่แล้วนี่เนาะ VIP บ่ายแล้วเข้า3ตัวตรงๆเลย อันนี้ก็เหมือนกันเนาะ ให้เข้าเช้าเข้าบ่ายเด้อโชคดีทุกคนนะคะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กด Subscribe ให้เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี ขอบคุณทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ